สวัสดีครับ JTC TITANIUM นะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งงานอีกคันนะครับ เป็นเจ้า Ford Raptor นะครับ V6 เบนซินเทอร์โบนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งชุดโบออฟวาล์วจาก HKS นะครับ เป็นชุด kit จาก JTC นะครับ เป็นท่อไทเทเนียมนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันครับผม โอเคครับผม Ford Raptor นะครับเบนซินนะครับ V6 ติดตั้งชุดบออฟ JTC นะครับผม สนใจนะครับติดต่อเพจ JTC ได้เลยนะครับ